สบายดีสวัสดีครับจ้ะพี่น้องท่านผู้ชม มาจากมื้อนี้สิมาเฮ็ดอันนี้เด้อบัดนี้ อันนี้มีข่า อันนี้ก็คือขาหมู เดี๋ยวสิมาเฮ็ดอบขาหมูหรือว่าอบเอาเนาะคล้ายๆแบบว่าเออนั่นแหละอบหรือตุ๋นนะจ๊ะแต่ความจริงค่ะมันต้องมี มีข่าแล้วก็มีตะไคร้ใบมะกรูดแต่ว่าบ่มีบ่มีก็บ่ใส่อันนี้เราก็ใส่ข่าลงไปเลยจ้ะ ใส่ลงกันเลย นี่ลงไปนำกันจ้ะ ใส่ข่าแล้วแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปเลยเด้อ อ่ะพอ เดี๋ยวไปเปิดแก๊สจ้ะเอ้ย นี่ แล้วก็ ใส่เกลือลงไป ใส่ผงนัวจ้ะ แต่ทิ้งไว้ให้มันพด คิดว่าน่าจะประมาณ ชั่วโมงหนึ่งหรือครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมาเบิ่งบอกบ่ได้จ้ะเดี๋ยวสิมาเบิ่งกันจ้ะ ไปถ้าไผมีตะไคร้ใบมะกรูดก็ใส่ลงไปสิแซ่บคักขนาดมันหอมจ้ะอันนี้บ่มีมีแต่ข่าก็เลยใส่ข่า ไป ปื้มนี่ เดี๋ยวพี่น้องผ่านไปประมาณสัก ฮะ ครึ่งชั่วโมงเกือบเกือบชั่วโมงน่าจะชั่วโมงหนึ่งได้แล้วแหละเพราะว่าต้มไปแล้วก็ไปเฮ็ดอย่างอื่นลืมไปเลยจ้ะมาเบิ่งอีกทีหนึ่งก็เนี่ยได้แล้วเดี๋ยวทีนี้ก็ อือหือควันขึ้นฟงฟงเสียกันนี่ก็คั่วมะพริกจ้ะเดี๋ยวจะตำแจ่ว กิน กินกับอันนี้ มาเดี๋ยวไปเบิ่งตอนกินกันเลยจ้า
สบายดี
สวัสดี สบายดีท่านผู้ชม มาจากวันนี้มากิน ต้มขาหมู ตุ๋นขาหมูว่าง่ายๆกันเออแล้วก็มีซุปหน่อไม้เนี่ยหน่อยหนึ่งแล้วก็มีใบมะกอก มีมะระแล้วก็มะเขือจ้ะมาจ้ะกินเบาๆหลาย มีข้าวเหนียวโอ้ข้าวจาน
ข้าวเย็น
ข้าวเย็น มีข้าวเหนียวจ้ะหิวหิวโคตรหิวเลย เดี๋ยวสิกินยังก่อนแล้วมันนี่
ขอขาหมู ขอหมูก่อน
อืม อืมข้าวหมู อืม อือหือ บอกเลยเลยว่า แซ่บแซ่บหอม โอ้ย มีแห้งเนี่ย หิวข้าวขนาด ตอนนี้บ่ายโมง
เป็นข้าวเช้า
ตั้งแต่เช้าไปกินยังเลย บ่ายโมงแล้วจ้ะ อืม เราว่าเขาเปิดไมค์ปะวะ อืม ลืมเปิด อืม หิวมาก หิวจนขาสั่นตาลายพี่น้องโอ้ย ว้า อืม อืม แล้วก็มี ลวกนอคาจ้ะ นอคาที่เก็บมาที่ยังแกะเลยพี่น้อง
น้ำซุป อื
บอกได้เลยคำได้แฮนกระดูกแล้วมาให้ ทิมให้มากับมาน้ำตาไหล บ่มีวันแฮนแล้วมา
หนังมัน
ครับ อืมยังหิว บ่เหนียวเด้อพี่น้องพอดีแบบหนึบๆหั่นนะ ว่าเป็นเหนียวกับบ่เหนียว อืมมากันเลย อย่ากวนนะเว้ย
พอดีแซ่บ
โอ้ย
ให้
ฮะ
มันตกแต่มือหันกิน
อืม ตาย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 พี่น้องหิว อย่าลืม กดไลค์ กดติดตามให้แน่จ้ะกดกระดิ่งให้นำ ลองซุปน้ำใหม่ก่อน ใบมะกอก เออ
หั่นบ่ได้ ขออนุญาตใช้มีด
มาละ อืม อันนี้มี <coughs> หืม มีตกมีมะรุมน้ำจ้ะพี่น้อง กินอะไรแล้วบัดนี้ ตาสวดตาได้
อืม
อันนี้ ค่ะ กินไปเลย เพราะกูตันโควิด มาหรือบอกผู้ แต่ตอนนี้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้ว ชี้ว่าก็ว่าบ่ได้เพียงว่าหิวขอกินก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวช่วยบอกยังให้ฟัง <coughs> เกิดครั้ง อันนั้น พี่น้องของเจ ญาติพี่น้องคนนี้แหละ ยาย อ่อนข้างๆ ทั้งรอทั้งยังแฮนหามึงเลย ญาติ ข้างๆอะยาย ติดโควิดหมดบ้าน คิดว่านะน่าจะหมดบ้านแล้วเพราะว่าตาก็ติด ยายก็ติด แม่บ้านเขาก็ติดแต่ว่า ทางเฮาน่ะก็บ่ได้ไปยุ่งวุ่นวายหยังกับเขาดอก แต่บางบางเทื่อเฮาบัดบ่แน่ใจหั้นนะบางเทื่อเฮาก็ได้คุยนำเขาอยู่ก็ยืนห่างๆแต่ก็บ่ฮู้ว่า จักสิแนวใดละ ภาวนาแต่ว่าบ่ให้ตัวเองติดแล้วคุมื้อนี้ เขาเอาไปเมื่อเช้านี้จังฮู้ รถมารับเอา <coughs> ตายายบัด เราบ่สำบายอยู่แล้ว เราเป็นโรคอยู่แล้วโรคส่วนตัวอยู่แล้ว อันตรายมาก คุณตาก็คือกันคนนั้นทั้งนักโรคหัวใจซ้ำ อายุหลายทั้งคู่ เก้าสิบ เก้าสิบน่าจะ
เก้าสิบหก มั้ง
อ่า
ฮอดบ่
ประมาณเก้าสิบสามก็ถึง เก้าสิบห้าเออประมาณ เออเก้าสิบห้า นั่นแหละ ส่วนยายเทเลี้ยงอยู่ในอายุ เก้าเก้า เก้าเก้าเลขร้อยแล้วล่ะ มีแต่คนสูงอายุ เป็นญาติพี่น้องเอ้ย
อืม
ป้าโถ เห็นบ่
อืม
นอกข่าวหวานหวาน เจียว
ขาอ่อน
อือหือ เห็นมัน
อืม หอม ขาอ่อน
ครับ
อืมพอขาอ่อนแล้วก็แล้วแล้วบัดนี้ <laughs>
เราก็ป้องกันตัวเองทุกอย่างเลยพี่น้อง ว่าจะจับหยังเฮ็ดหยังก็ ฉีดแอลกอฮอล์ตลอด ซื้อผักซื้อหยังมาก็ ล้างน้ำ แช่น้ำยาข้างใน ส่วน <coughs> พวก เผ็ด ขอกินข่าก่อน เก้านาทีละ
ไว้
กินไม่ทันใช้ช้ำ ข่า แซ่บ โอ้เผ็ดเด้อหวานเนาะ ต้มแล้วมันหวาน
มันอ่อน ข่าบ้านข่าเราปลูกนี่บ่เผ็ดข่าดงหั้น สุดยอดเลยความเผ็ด
ยังช่วย บ่ได้เฮ็ดรั้วคือเปิด อยู่เรือนไผเรือนมันก็จริงแต่ว่าย่างไปมาหากันแบบเจ้าย่างข้อยไปจั่งซี้นะ
ย่างไปย่างมา
อืม ย่างไปย่างมา ทางออกทางเดียว ตอนนี้คิดเห็นแต่หน้าพ่อหน้าแม่แล้ว <laughs> ย้าน กูติดปะวะ
มันใกล้ๆแบบหลังคาก็ติดกัน
อืม
หลังคาจุหลังคา
หนึ่งเขาบอกแบบยายติดส่วนตัวก็เอ๊ะ ก็ตัวร้อนๆว่ะ คิดไปเอง กลืนน้ำลายเบิ่งก็
เจ็บคอวะ
ก็เจ็บคอ ช่วยทุกอย่าง อืมอืมอืม ลอง ไปหามาซื้อ เฮ็ดกินเบิ่งพี่น้องแซ่บบอกเลยเลยว่า แซ่บอีหลี แซ่บกว่าไปตุ๋นขาหมูอีก อืม
ใส่ข่าอ่อนหอมหอม
อืมแซ่บกว่าเราเอาไปตุ๋น ตุ๋นไข่กับ <coughs> หน่อข่า อบ
จริง
อบใส่กับหน่อข่าแล้วก็ ถ้ามีตะไคร้ใบมะกรูดนะใส่ลงไปเลย ใส่หลายๆเลย แซ่บ แล้วก็ตำแจ่วผักบัวอือหือ สุดยอด อืม กินจนลืมหายใจ อืม ครับ โอ้ย บ่ไหวแล้ว เผ็ด หือ
สิ้นกับหนังเลยนี่บ่แม่นปั่นข้าวเด้อ
อืม ลอกๆมากันเลย
มองวันพอมองวัน
พอแล้ว กินไป อืม คลิปนี้ก็ลาพี่แล้วน้องเพื่อนอยู่แล้วจ้ะอย่าลืม
กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของ
ซ่อง
สาวบ้านสกุต
อืม คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายสบายดีพี่น้องอย่าลืมฝากดูแลตัวเองด้วยจ้ะไปแล้วตัวไฟตัวมันเวลานี้
บ๊ายบาย
<laughs> บาย